ว่างว่ะเดี๋ยวว่างทำให้หน่อยดิ เราเกี่ยงงานอย่างเงี้ยแล้วก็บ่นว่าไม่มีลูกค้า นะ แล้วก็ ว่าไม่เงียบว่ะ
น่าใส่แต่อย่างเงี้ยน่าใส่มาก
เออ มีไหม
ไม่มี ผมหาอยู่
<laughs> อะไรวะ บอส
ของเปียดีกว่าเงี้ย
เปียเหรอเออใช่เปีย
เปียดังมากแพงที่หาย
2,400โดนไอ้2,000ถ้วนโดนใส่แบ็กแมนไปแล้ว
ใช่
มัน300เดซิเบล
ดังมากเลยดังทั้งเป็นดังทั้งเป็น
สุดยอดนั่นกับ10ล้อมาเลยบีบแทแม่งตะดันเขากระโดดอ่ะ <laughs> โดดหนีอ่ะ
แล้วมันเบาด้วย
แต่ว่ามันใหญ่จริงใหญ่ขนาดเนี้ย2 อันใหญ่โคตรบังหม้อน้ำมิดเลยอ่ะมันต้องเสริมขาลงมาห่างจากหม้อน้ำไม่งั้นลมไม่เข้าหม้อน้ำ <laughs> นี่ครับกำลังถอดแล้ว น็อต4ตัวที่ว่า เป็นรถสปอร์ตสนามที่ทำให้ถอดท้ายสั้นยาก
ถ้าไม่มีตัวข้างล่างตัวหนึ่งอ่ะง่าย
<laughs> เออ <laughs>
จริงๆรถเฮียถ้า
อืม
แต่มาเร็วท่อมาพรุ่งนี้ พอน่าจะเสร็จพรุ่งนี้สติ๊กเกอร์นัดคิวอ่ะ
อืม
ก็ผมว่าอาทิตย์เนี้ย
ฮะ
เสร็จ
วันอาทิตย์นี้เสร็จทั้งคัน
อาจจะทันนะ
สมบูรณ์ โอเคแจ๋วเลย
นี่เฮียตัวปัญหา
เออ เออนี่ครับเนี่ยตัวปัญหาไอตัวเหี้ยดิ
นี่ ไอตัวเดียว
<laughs> ถอดทั้งวันน่ะ ผมถอดตั้งแต่เดือน5ถอดทั้งวันอ่ะเที่ยงจนถึง6
ไอตัวเดียวนี่แหละที่มันไม่ออก
โมงเย็น
ไม่ออก
<laughs> ไม่ออก <laughs> ถอดยังไงวะ โทรถามไอ้นกคู่ว่าต้องถอดทั้งแฟริ่งโอ้โหใบกอด <laughs> ไม่ไหวแล้ว
อย่างเฮียจับท้ายไว้ก็ได้ครับจับอย่ามันจะร่วงเนี่ยครับ
จับท้ายโอเค
ใช่
มีชิ้นใหญ่ๆในรถที่ต้องถอดออกก็คือท่อเดิมกับท้ายกันศาสตร์นี่แหละ <laughs> กันดีด
ใช่ ที่ต้องเอากลับ
ครับที่เอา ไอ้พักเท้าแต่งมีไหมที่เนี่ยมีของให้ดูไหม
ด้านหลังนี่
เออดูสิมี
ไม่มีเลย
อ๋อ
เพราะมันเป็นงานที่ลูกค้าสั่งเฉพาะ
อื
แล้วผมต้องไปสั่งขึ้นแบบแพง
ม
แพงมากแม่งที่ผมแพง
อ้าว
ที่ผมบอกเฮียมันโคตรแพงเลย
เอ๊ะ ไอ้คันแดงใส่อยู่ใช่ไหมเออ
ใช่
แล้วไม่ทำเผื่อชิ้นอื่นเลยเหรอ
ไม่มีคนไอ้นี่ไง
ไม่มีคนอยากใส่ด้วย <laughs> มาแล้ว
ใช่
ปึ๊บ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 สายไฟไปดิ
อืม เนี่ยมันถอด
โอ้ยน็อตตัวนี้ อ๋อนี่คือแผ่น Undertail ทั้งชุดเลย
ใช่ครับ มันถอดไม่ได้
<laughs>
ถอดเยอะเลยแหละ แต่ถ้าแฟลชกล่องอ่ะ
ครับ
มันสามารถโยนไฟล์เดิมได้ถ้าสมมติเฮียจะเข้าศูนย์
อืม
แต่ถ้าสลับอ่ะไม่ได้ ใช่แต่ถ้าแฟลชอ่ะวันเนี้ย
ก็แฟด
ช่างจูนอะอยู่
แต่นี่เฮียขับเนี่ยตอนเนี้ย5,000 โลละอีก1,000 โลเข้าศูนย์ตามยาประกัน เดี๋ยว
พวกดีเขาไม่เสียบกล่องดูอยู่แล้ว
มา
พวกนี้เขาไม่เสียบกล่องเฮีย
เนี่ย ไม่เสียบนะ
ไม่รู้
เขาถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
มันแค่ถ่ายในเครื่อง
อ่า ถ้ามันได้ก็โอเค
เดี๋ยวผมโทรถามให้
ขอให้ map ดีนะ <laughs> มันได้ส่วนต่างอะไรมั่ง remap
มันต้องดูว่า remap หรือว่า refile ครับ
มันมีสองอย่าง
ไม่ที่เสียทำอะ แล้วมันได้รถมัน
เพราะผมแค่
ถ้า refile ก็คือเขียนไฟล์ใหม่เหมือนพวกรถแข่งเลยครับ
อืม
คือใส่ไฟล์เข้าไปใหม่
เนี่ยเนาะ มันจะรู้มากกว่าผมเพราะผมก็ถามมัน
อ๋อครับดีไฟ
แต่ถ้า remap ก็คือเหมือนปลดรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ คืออย่างถ้ามันล็อก
ขายเท่าไหร่เนี่ย
เฮีย
<laughs> ครับเข้าใจครับ remap
มันอาจจะล็อกอย่างถ้าสมมุติมันล็อกไว้170สมมุตินะครับแล้ว เราไป remap ปุ๊บปลดรอบอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นมันก็ขยับขึ้นไปอีกรอบมันก็ตัดช้าลง
อืม
แต่ถ้า refile ก็คือเขียนไฟล์ใหม่เลย
แต่ที่ผมลองนะลองทั้งหมดแล้วถามอะไรด้วย
อืม
คือมันต้องบวกกับสเตอร์ มันต้องเพิ่มสเตอร์ไปอีก
อ๋อ
น้ำสูงมาก
หมดจะเข้าก็เข้าง่ายจังวะ
<laughs> เข้าละ
เนี่ย
เดือยอ่าฮะ
เข้าแล้วหมดจะเข้าก็เข้าง่าย
<laughs> แต่กี้ไม่เข้าเลยงัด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  อ่ะ สลัก
นี่แหละลงยากตรงนี้แหละ
ไอ้น็อตตัวนี้ไม่ต้องขันใช่ไหม
เดี๋ยวนี่ครับมันอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเค
อืม
เรียบร้อยแป๊ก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 ถ้าเข้าเข้าง่ายอย่าออกก็ออก
ถ้าถอดครั้งแรกเป็นอ่ะ สองสามสี่ง่ายแล้วเฮีย
ครั้งต่อไป <laughs> รู้จังหวะครับ อ๋ออันนี้ยังพเยอะออกมาอยู่นะ ยังไม่เข้า ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ลงล็อก อยู่นอกล็อก นะครับ มาสักที
เรียบร้อย
ท้ายสั้นซะจนเกือบปีเกือบจะกว่าจะได้ท้ายสั้นเกือบปี <laughs>
นี่ครับน็อตมัน
ของแท้ โคตรเยอะจากโรงงานญี่ปุ่นยังทำมาหาหอเยอะแยะ ยึดอย่างแน่นหนา
น็อตมันน็อตมัน
แต่บอกเลยสีตรงนี้โคตรทนอะ รองเท้าบูทเฮียเขียวตรงนี้หลายทีแล้วไม่เป็นรอย
สีทนนะ
รองเท้าบูทเนี่ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
งงเด็ก
งงดิว่ามึงทำอะไร
อยากรู้ดิ
กอบแกที่ไหนวะ
ก็แก๊ก
ตัวเล็กไงนี่ไง
เอายางในเส้นหนึ่ง รถอะไรครับ 250 ขอ17แป๊บนึงครับ
ยางใน
มาเลยพี่
ทรงจะแน่นตึ๊บแน่นมาก จะแข็ง ไปไม่ถึงรูอ่ะ แป๊บนึงอะไรยัง ติดอะไร
ต้องให้เจ้าของอะลองนั่ง แล้วลองสับ
Testing แต่ว่านั่งบน stand ไม่ได้มั้ง
ได้ไงไม่เป็นไร
ได้อะ
ถ้าน็อตมันใส่ถ้าอันเนี้ยมันใส่มันจะเบียดสองรอบมันมีน็อตตัวหนึ่งที่เอาออก น็อตตัวล่างเนี่ย มันใส่น็อตครบเลยใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ยเอาออก เพราะมันเบียด เกียร์
เอาละครับวันนี้ที่ทำไปนะครับก็ อย่างแรกก็ชิวหน้างานยากสุดครับชิวหน้า <laughs> แล้วก็มากาดหม้อน้ำ แล้วก็มาเกียร์โยง มูราอิ มูราอิ สองข้างแจมแมวเข้าเกียร์ง่ายมากนะกดเบรกก็ได้แล้วก็ท้ายสั้น พร้อมไฟเลี้ยวกระดุม ต้องแต่งโอเค ซ้ำนี้ก่อนวันนี้ หมดไปครึ่งวัน 5,068 กิโล <laughs> ฝากรถด้วย
ออกมานี้นะ
เงียบปิ๊ดเอาอยู่นี่โอ้ท่อเก่าขายได้เท่าไหร่
โอ้ยาเก็บไว้เฮียเก็บไว้ยาเชื่อผม
มันจะมีดีอะไรถ้าเก็บไว้เผื่อตอนขายรถ
เผื่อตอนขายรถเผื่อตอน อยากเปลี่ยนใส่ท่อนี้เงียบเฮียไปลองขี่ดูครับ มีแต่คนมอง
First look มาแล้ว มีคนลอง
ตรงนี้ใช่ไหมที่เฮียบอก
โอเค ไหนดูภาพรวม ใช่ยุ
ถูกปะ
ถูก อย่างเงี้ยโอเคสวยสวยสวย โอเค เฮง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 